สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังมาดูกันว่า วันนี้ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหม ขอพี่ไพ่นะครับ ขอให้คุณสมหวังนะ ในไพ่ชุดทำดีสมหวัง ใบแรก โอ้ ก็ ปืนมาเลยนะครับ สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวัง ช่างหัวมันก็มา สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังจะผ่านพ้นไปได้ได้ไหม มีทางเลือกอยู่สองทางนะครับ ให้คุณได้เลือก คุณจะเลือกทางไหน แน่นอนครับ เราต้องไฟกันหน้าดู ในสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจ เลือกชิ้นไหน มาดูกันว่าหากเป็นชิ้น นี้ จะเป็นยังไง ถ้าเลือกชิ้นนี้ล่ะ นะครับ เรื่องเดียวกันนะ เรื่องเดียวกัน แต่ส่วนถ้าเลือกชิ้นนี้ล่ะ คุณจะได้พบเจอทางออกของปัญหา เลือกให้ดีนะครับ ระหว่างชิ้นซ้ายกับชิ้นขวา บทสรุปของไพ่ อย่าให้ความโลภครอบงำนะครับ เลือกทางที่ถูกต้อง แล้วคุณจะพบทางออก นะครับ เราเจอกันใหม่กับพี่หมอแม่มดออนไลน์ครับ